SV On Learn
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูพิสมัยกันนะคะะวันนี้ครูจะพานักเรียนไปทิ้งขยะกันให้เป็นที่นะคะ แล้วก็รู้จักคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังนะคะะตามไปดูกันเลยค่ะ
เอ๊ะ ใครทิ้งขยะไว้เรี่ยราดอย่างนี้เนี่ย เราเก็บขยะไปทิ้งดีกว่า ใครกันที่ทิ้งขยะไว้อย่างนี้ เอ๊ะ ถังขยะมีหลายใบ จะทิ้งลงถังไหนดีนะ เปลือกขนม ถังขยะทั่วไป ขวดน้ำ ขยะรีไซเคิล กล่องนมต่างๆ ถุงพลาสติก ขยะวน เอาเธอมาทำอะไร
อ๋อ เราเอาขยะมาทิ้งค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมเหรอคะ
เธอทิ้งถังขยะผิดน่ะ
เหรอ
ก่อนทิ้งเธอต้องดูก่อนว่าขยะในมือของเธอเป็นขยะชนิดไหน
ค่ะ
เช่นขวดพลาสติก เป็นขยะรีไซเคิล เธอก็ต้องทิ้งให้ถูกถัง คือถังขยะรีไซเคิล
คือสีเหลืองนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กระดาษนี้ก็เป็นขยะรีไซเคิล เราก็ต้องทิ้งถังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นขยะทั่วไป
ต้องทิ้งในถังไหนคะ
เราก็ต้องทิ้งในถังฝาสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำให้เราทิ้งขยะให้ถูกที่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆจากคลิปนะคะอ่าเด็กๆต้องทิ้งขยะลงถังให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นขยะทั่วไป เช่นเศษอาหาร เศษผัก เศษเปลือกผลไม้ เด็กๆทิ้งลงในถังที่มีฝาสีน้ำเงินนะคะ แต่ถ้าเป็นขยะรีไซเคิล เช่นขวดน้ำ เศษกระดาษนะคะ เด็กๆทิ้งลงในถังที่เป็นฝาสีเหลืองนะคะ ถ้าเป็นถุงพลาสติกนะคะ ให้ทิ้งลงในถังวนค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำไปรีไซเคิลแล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ หวังว่าต่อไปเด็กๆคงจะทิ้งขยะลงในถังได้ถูกต้องนะคะ
SV On Learn.